ข่าวดีล่าสุด ธนาคารธกสเตรียมจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกร ปี สองห้าหกสามทับหกสี่ เกษตรกรสองกลุ่มนี้ได้รับเงินก่อน ส่วนจะเริ่มโอนได้ในวันไหน ท้ายคลิปมีคำตอบนะครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน และผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับสำหรับมื้อนี้ทั้งช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสาร สาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก่อนที่ไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทั้งช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับ โดยการกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อตั้งช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสาร และสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็มาพบมาเจอกันนะครับ ในช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ซึ่งมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ ของพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่าน ซึ่งมีการหยุดงานนะครับ บางท่านก็ยังทำงานอยู่ แต่สำหรับกับผมก็ยังทำงานตามปกตินะครับ คือมาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องเกษตรกรเป็นประจำทุกวันนะครับ และมื้อนี้กับผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ จากกรมส่งเสริมการเกษตร มาอัปเดตให้พ่อพี่น้อง ถึงการจ่ายเงินตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรปีที่สอง และทางธนาคารธกสได้แจ้งว่า ธนาคารธกส แจ้งการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรสำหรับผู้ปลูกมันสำปะหลังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประจำปี สองห้าหกสามทับหกสี่ ซึ่งนายกษาปณ์เงินหลวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ท่านก็ได้เปิดเผยว่า ธนาคารธกสเตรียมจ่ายเงินประกันรายได้ผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี สองห้าหกสามทับหกสี่ และเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี สองห้าหกสามทับหกสี่ ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกสาม เพื่อช่วยเหลือและสร้างความมั่นคงด้านรายได้แก่เกษตรกรเพราะมีมาตรการคู่ขนานเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาผ่านโครงการสินเชื่อ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะครับ โครงการประกันรายได้ผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี สองห้าหกสามทับหกสี่ กำหนดราคาและปริมาณ ประกันหัวมันสดเชื่อแป้งที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ สองบาทห้าสิบสตางค์ ครัวเรือนละบ่เกินหนึ่งร้อยตัน เป้าหมายเกษตรกรกว่า ห้าแสนสองหมื่นสี่พัน ครัวเรือน ส่วนการจ่ายเงินจะมีการเริ่มจ่ายชดเชยนะครับ ส่วนต่างงวดแรกนะครับในวันที่หนึ่งธันวาคม สองห้าหกสาม และจ่ายต่อไปทุกวันที่หนึ่งของทุกเดือน รวม สิบสอง เดือน ถึงเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ สำหรับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเกษตรกรผู้ปลูกต้องขึ้นทะเบียน แจ้งระยะเวลาเก็บเกี่ยวกับกรมส่งเสริมการเกษตร ระหว่างวันที่หนึ่งเมษายน สองห้าหกสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหก สี่ โดยกรมส่งเสริมการเกษตรจะทำการตรวจสอบข้อมูล จากนั้นจะส่งมายังธนาคารธกสเพื่อให้โอนเงินเข้าแก่บัญชีเกษตรกรโดยตรงนะครับ เกษตรกรสามารถตรวจสอบการโอนเงินผ่านทางแอปพลิเคชัน A-Mobile ของทางธนาคารธกสได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือที่ธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ สำหรับมาตรการช่วยเหลือคู่ขนานเพื่อรักษาเสถียรภาพราคามันสำปะหลังตามโครงการสินเชื่อมีดังนี้นะครับ โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมมันสำปะหลังและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรปี สองห้าหกสามทับหกสี่ วงเงินสินเชื่อกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท โดยสนับสนุนสินเชื่อแก่สหกรณ์การเกษตร กลุ่มเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับมันสำปะหลัง อัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปี เป็นระยะเวลา สิบสอง เดือน นับตั้งแต่วันที่รับเงินกู้ และจะเริ่มตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูกมันสำปะหลังปี สองห้าหกสาม วงเงินสินเชื่อรวมกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยธนาคารธกสสนับสนุนสินเชื่อเพื่อเป็นเงินทุนในการพัฒนาของเกษตรกรควบคู่กับเทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต รวมถึงลดต้นทุนในการผลิตให้แก่เกษตรกร เป้าหมายเกษตรกร และสมาชิกสหกรณ์การเกษตรจำนวนกว่า ห้าพัน ราย รายละบ่เกิน สองแสนสามหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย สามจุดห้าศูนย์ บาทต่อปี ระยะเวลาบ่เกิน ยี่สิบสี่ เดือน นับตั้งแต่วันที่รับเงินกู้ จนถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกสี่ สำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี สองห้าหกสามทับหกสี่ กำหนดราคาปริมาณ ณ ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ แปดบาทห้าสิบสตางค์ ครัวเรือนละบ่เกิน สามสิบ ไร่ จำนวนกว่า สี่แสนห้าหมื่นสองพัน ครัวเรือน วงเงินงบประมาณรวมกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท สำหรับการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่าง ราคางวดแรกนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม และจะจ่ายต่อไปทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน เป็นระยะเวลา สิบสอง เดือน หลักเกณฑ์การจ่ายเงินสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ต้องขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร โดยแจ้งเพาะปลูกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ทั้งนี้กรมส่งเสริมการเกษตรจะตรวจสอบข้อมูล แล้วส่งมายังธนาคารธกส เพื่อโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงนะครับ สำหรับแปลงปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แปลงใดแปลงหนึ่งสามารถรับสิทธิประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี สองห้าหกสามทับหกสี่ ได้แปลงละหนึ่งครั้ง ในรอบเพาะปลูกวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ และพี่น้องเกษตรกรสามารถตรวจสอบการโอนเงินผ่านทางแอปพลิเคชัน A-Mobile ของทางธกส ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือที่ธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ สำหรับมาตรการช่วยเหลือคู่ขนานเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ผ่านโครงการสินเชื่อมีดังนี้นะครับ โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกรปี สองห้าหกสามทับหกสี่ วงเงินสินเชื่อรวมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท โดยธนาคารธกสสนับสนุนสินเชื่อแก่กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และสถาบันเกษตรกรที่ประกอบธุรกิจข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือใช้วัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์เพื่อนำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการรวบรวมหรือซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากเกษตรกรผู้ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรแห่งละบ่เกินสามร้อยล้านบาทกลุ่มเกษตรกรกลุ่มละบ่เกินยี่สิบล้านบาทและวิสาหกิจชุมชนกลุ่มละบ่เกินห้าล้านบาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปีเป็นระยะเวลาบ่เกินสิบสองเดือนเริ่มจ่ายสินเชื่อได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าล่าสุดที่เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังและปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ทางธนาคารธกสจะมีการโอนเงินงวดแรกนะครับให้แก่เกษตรกรสองกลุ่มนี้นะครับในวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกสามนี้ จังใดพี่น้องเกษตรกรก็มารอลุ้นกันนะครับว่ารัฐบาลจะเริ่มจ่ายให้แก่เกษตรกรสองกลุ่มนี้ในวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนี้หรือไม่เดี๋ยวจังใดเราก็มารอลุ้นกันนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับและก่อนสิจากลากันไปกับผมก็ขอให้พ่อพี่น้องสุขภาพแข็งแรงกันสุผู้สุคนขอให้ได้รับเงินในโครงการต่างๆของทางรัฐบาลโดยเร็วไวและก่อนสิจากลากันไปกับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ